พืชกินผลต้องหมั่นตัดใบ อย่าให้ใบมันเยอะ ใบมันเยอะมันเฝือแล้วก็ ไม่ออกลูกออกผล นะ อาหารต่างๆก็มาเลี้ยงใบหมด ส่วนพืชกินใบต้องหมั่นตัดดอก ถ้าไม่ตัดดอกมันก็จะไม่แตก ยอดให้เราเพราะ มันอาหารต่างๆมัวแต่ไปเลี้ยงดอก นะพวกกะเพราโหระพา แมงลักอะไรพวกเนี้ยต้องหมั่นตัดดอก เราก็จะได้กินใบอ่อนๆยอดสวยๆนะตลอดไปนะครับท่านผู้ชมครับ พืชกินผลต้องหมั่นตัดใบ อย่าให้ใบมันเยอะ ใบมันเยอะมันเฝือแล้วก็ ไม่ออกลูกออกผล นะ อาหารต่างๆก็มาเลี้ยงใบหมด ส่วนพืชกินใบต้องหมั่นตัดดอก ถ้าไม่ตัดดอกมันก็จะไม่แตก ยอดให้เราเพราะ มันอาหารต่างๆมัวแต่ไปเลี้ยงดอก นะพวกกะเพราโหระพา แมงลักอะไรพวกเนี้ยต้องหมั่นตัดดอก เราก็จะได้กินใบอ่อนๆยอดสวยๆนะตลอดไปนะครับท่านผู้ชมครับ